เอา เอาเดี๋ยวไปหน่อย ข้าจะหมดพลังเดี๋ยวไปหน่อยข้าจะหมดพลังข้าจะหมดพลัง
เอาเฮ้ยขอเวลารวมพลังแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ้าทางเราจะสู้ไม่ได้แล้วเราต้องรวมพลัง เย้
เฮ้ย
อาจารย์ นี่ของอะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยไก่ ของตรู
ของที่พวกมันใช้โจมตีเรา เก็บไว้เถอะ
เก็บไว้ในกระเป๋าอาจารย์ก็ได้ ไม่เป็นไร ขอบคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้าตัวนี้ หน้าเหมือนท่านเลยอ่ะ
น่ารักดีนะตลกหรอก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว ของประหลาด หมดมือของวิเศษหน่อยเป็นไง ไอ้ควาย ไม่เดิน อะไรต่อไปดี
อย่าเด้ง ได้ผล
เฮ้ยเฮ้ย เราหน้าสวิง
ต่อมาข้าเอง
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
อ้าวเฮ้ยไม่ไม่ออกไอ้เฮ้ยไม่ได้เปิดไอ้ควาย
เอาใส่ไปตอนสุดท้าย
เดี๋ยวข้าช่วยเอง เฮ้ย เร็วเร็วสิเร็ว
ไม่ออกว่ะ อ๋อแพ้เสียงนี้ใช่ไหมล่ะ ตามฉันได้ก็ดี พวกเราชนะแล้ว เย้
ช่วย
อัศวิน อัศวินเป็นไรไหม
ให้เขาช่วยอะไรไหม
มึงเป็นใครวะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ใครวะ
ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ ฮะเอาเหมือนคนอื่นก็ได้พ่อ จบแล้วครับ